อืม แซ่บ อร่อยถูกหลักอนามัยถูกลืม <laughs> อร่อยถูกหลักอนามัยถูกลืม ทอดปีกไก่ ทอดปลายปีกไก่เด้อพี่น้อง อืม ทอดเหลืองๆหมักแล้วชั่วโมงหนึ่ง หมักมาแล้วหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวครับรอทอดให้มันเหลือง ครัวหลังบ้าน อืม ครัวหลังบ้าน ครัวเชฟหลิวนะครับ ครัวหลังบ้าน เฮ็ดอยู่ข้างบ้าน บ่มีพื้นที่เฮ็ดก็เลยเฮ็ดอยู่หลังบ้าน แซ่บ อืม อืม มีแต่หญ้าเขียว อืม ทอดมันเหลืองๆบัด อืม ตัวนี้เหลืองๆ ทอดปลายปีกไก่นะครับ ใช้ไฟอ่อนนะ ถ้าน้ำมันร้อนแล้วใช้ไฟอ่อนอ่อนทอด เรามาค่อยพลิกเบิ่งว่ามันเหลืองส่ำใด พลิกเรื่อยเรื่อยอย่าให้มันไหม้ ว่าแต่มันสิไหม้ซะก่อน ถ้ามันไหม้มันสิบ่เป็นตากิน แต่ก็ควรปล่อยมันเหลืองซะก่อน เราก็จั่งมาพลิกมัน สามสี่นาทีเราจั่งมาพลิกเทื่อหนึ่ง ถ้ามันเหลืองแล้วมันก็สุกง่าย แต่ว่าแรกแรกก็ปล่อยไว้จักสามสี่นาที เราก็จั่งมาพลิกมัน ถ้ามันเหลืองแล้วเราก็มาพลิกดู๋ดู๋มันสิไหม้ ป้องกันการไหม้ เชฟกระทะดำ เชฟกระทะดำ ปล่อยไว้จักสี่นาที ปล่อยไว้จักสี่ถึงห้านาทีปึ๊บ ตอนนี้เราก็มาพลิก พลิกเบิ่งว่ามันสุกพอดีบ่นะ ถ้ามันเริ่มสุกพอดีเราก็จั่งพลิกมันดู๋ดู๋ มันก็จั่งสิบ่ไหม้ มันก็สิกรอบเหลือง แต่น้ำมันต้องหลายหลายแหน่เด้อครับพี่น้อง น้ำมันเนี่ยเป็นไปได้ให้ท่วมท่วมเลยล่ะ ต้องใส่น้ำมันหลายหลายแหน่มันจั่งบ่ติดกระทะ มันจั่งสิเหลืองงามนำ ถ้าเราใส่น้ำมันน้อย ทอดออกมามันก็สิบ่งาม มันต้องใส่น้ำมันพืชหลายหลายแหน่จักหน่อย เห็นบ่ มันก็เริ่มเหลืองแล้ว ตัวใดที่มันถูกน้ำมันมันก็ มันก็เริ่มเหลืองแล้ว หมักแล้วนะครับ หมักแล้วชั่วโมงหนึ่ง หมักชั่วโมงหนึ่ง มีเวลาแค่นี้ ประมาณนี้ เราก็รอนะบัด รอให้มันสุก ให้มันเหลืองกรอบ รอให้มันเหลือง ให้มันกรอบ เราจั่งตักมาแล้วก็สะเด็ดน้ำมันไว้สักพักหนึ่งเราจั่งเอาไปกินกับตำบักหุ่ง มันสิได้แซ่บแซ่บ อันนี้สถานที่ถ่ายทำเราอยู่ข้างบ้านนะครับ หญ้าเขียว บ่แม่นหญ้าเขียว บ่มีเวลาตัด รกว่าง่ายซะ นี่เห็นบ่ เหลืองเหลือง เห็นบ่มันเริ่มเหลืองแล้ว ครับ เราต้องเฝ้าเบิ่งอยู่เรื่อยๆห้ามหนีปลานะครับ เราต้องเบิ่งอยู่ตลอดห้ามหนีปลาเห็นบ่แป๊บเดียวมันก็เหลืองทั้งหมดแล้วสุกแล้วเริ่มสุกแล้วเหลือเหลือแต่ทอดให้มันกรอบแค่นั้นน่ะ สุกแล้วบ่พอห้านาทีซ้ำเห็นบ่ เนี่ยเริ่มเหลืองหมดทุกเหลืองหมดทุกชิ้นแล้วนะครับ เนี่ย เหลืองหมดแล้ว อีกบ่พอสามนาทีนี่ก็ว่าเอาไปสะเด็ดน้ำมันแล้วเดะกินได้หมดแล้วเดะ นี่เริ่มเหลืองเริ่มกรอบแล้ว แยกมันออก แรกๆมันก็สิติดกันแหน่เด้อครับเด้อ เรามาแยกมันออก เราพยายามเนี่ยเอาตะหลิวเรานี่แยกออกให้มันเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ตอนมันสิบ่ได้ติดกัน นี่แยกออกแยกออกแล้วเอาน้ำมันชะโลมชะโลมตลอดตลอดนะครับ มันจั่งสิได้สุก ทั่วกัน เนี่ยเห็นบ่ ทอดปลายปีกไก่ให้มันกรอบๆบ่ยากนะครับ ไฟกลางนะครับ ใช้ไฟกลาง ที่แรกอะใช้ไฟแรงๆโลดเพื่อจะ เผาน้ำมันให้มันแบบร้อนร้อนซะก่อนพอมันร้อนแล้วเราก็ลดระดับไฟลง ใช้ไฟกลางหรือใช้ไฟอ่อนก็ได้เราก็ทอดไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิเหลือง เหลืองกรอบอะ จนถึงความพึงพอใจของเราพู้นล่ะ เราก็พอตักมาสะเด็ดน้ำมัน นี่อันนี้ก็สิพอแล้วนี่ เริ่มเหลืองแล้ว เนี่ยเริ่มเหลืองเหลืองกรอบแล้วนะครับ เนี่ยจักหน่อยก็สิปิดแก๊สแล้ว จักหนึ่งนาที ก็สิเริ่มปิดแก๊สแต่ว่าเราต้องขยี้มันซะก่อนอย่าให้มันติดกันนะครับ กรอบเหลืองสะเด็ดน้ำมันไปมันก็สิกรอบเด้บัด เห็นบ่เหลืองแล้วเห็นบ่เหลืองนะครับมันสิบ่ดำนะครับ เดี๋ยวสูตรหมักเดี๋ยวมาเบิ่งในคลิปหน้านะครับตอนนี้เราเบิ่งวิธีทอดซะก่อน เดี๋ยวสูตรหมักเฮ็ดจั่งใดว่าหมักแล้วเอามาทอดมันจั่งสิบ่ดำ ตอนนี้เรามาเบิ่งวิธีทอดแล้วไปกินกับตำบักหุ่งเราซะก่อน เนี่ยเห็นบ่เราใช้ไฟอ่อนๆนะครับใช้ไฟกลางไฟอ่อนๆซะก่อนเนี่ยถ้ามันเริ่มเหลืองแล้วเนี่ยเริ่มเหลือง ยังอยู่ เห็นบ่มันเริ่มเหลืองเหลืองนี่ส่ำเหลืองส่ำความพึงพอใจของเราเราก็ปิดแก๊สเลยนะครับปิดแก๊สแล้วก็เอาไปสะเด็ดน้ำมันเลยนะอือ อือ อืมปิดแก๊ส ปิดแก๊ส สะเด็ดน้ำมันเลยบัด แต่บ่มีหม้องสะเด็ดเราก็นี่ล่ะข้างกระทะเราเลยง่ายๆบ้านๆเรา เนี่ย มาสะเด็ดในจานนั่นน่ะ กรอบนะครับแล้วเอาไปพักไว้สักครู่หนึ่ง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็กรอบ พร้อมรับประทานนะครับ ทำง่ายรับประทานง่าย เนี่ย เห็นไหม นี่เหลืองเลยกรอบๆเห็นบ่ ปลายปีกไก่ทอดครับผม นี่เห็นไหม นี่ อินเสิร์ต แซ่บๆครับกินกับตำบักหุ่ง